ไปต่อกันที่นะคะลูกค้าจ๋านี้เลยกับงานเดรสพาหุ่นของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกจ๋าจะเป็นงานเดรสคอวีแต่งแถบนะคะลูกค้าจ๋าขาวสามแถบแบบนี้ทั้งซ้ายและขวาค่ะลูกจ๋าเป็นงานผ้าวุ้นเวฟไม่ต้องรีดเลยค่ะคุณแม่รุ่นนี้น้องมีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายสีกันเลยนะคะลูกจ๋าที่พลอยใส่เนี่ยพลอยจะใส่สีดำค่ะคุณพี่อกนะคะลูกจ๋าที่เหมาะใส่ สี่สิบสี่ ขึ้นไปจนถึง ห้าสิบสี่ ของอกไม่เกิน ห้าสิบสี่ นะคะลูกจ๋าเอวไม่เกิน ห้าสิบสี่สะโพกอยู่ที่ หกสิบ เลย ความยาวน้องจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นิ้วรอบวงแขน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิ้วค่ะ ใครสนใจนะคะลูกค้าจ๋ากับงานเดรสที่พลอยใส่ให้พิมพ์รหัสคือ
ดอเด็กสองหนึ่งหนึ่งดำ
มีดำค่ะ มีกรมมีนะคะ ฟ้า มีชมพูแล้วก็จะมีเป็นสีนูดค่ะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะลูกค้าจ๋ากับเดอะเด็กสองหนึ่งหนึ่งดำมาได้เลยจ้ะ
រំលួប្រពន្ធនៃបងវងមុនហាសិបភាគរយអូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិននៅកំពុងសេរីព្រោះតែពេលនេះម៉ែមិនតន់ព្រមទេ
ดอเด็กสองหนึ่งหนึ่งนะคะพี่จ๋าทุ่งน้ำใส่มากับสีขาวค่ะขาวจะเป็นสีเดียวพี่จ๋าที่แต่งแถบนะคะสปอร์ตสีดำแบบนี้ค่ะตรงนั้นสีอื่นเขารอพี่จ๋าจะเป็นแถบนะคะสีขาวหมดเลยอกสี่สิบนะคะไม่เกินห้าสิบจะใส่สวยนะคะสำหรับงานรุ่นนี้คุณลูกค้าพิมพ์รหัสดอเด็กสองหนึ่งหนึ่งได้เลยค่ะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทออกเป็นอกเอวเอวสะโพกเป็นสะโพกสี่สิบไม่เกินห้าสิบใส่แล้วเข้ารูปเป็นงานเดรสพางหุ่นนะคะใส่แล้วดูผอมดูเพียวตรงช่วงเอวเนี่ยจะดูนะคะพี่จ๋ามีเอวขึ้นมาทันทีดอเด็กสองหนึ่งหนึ่งได้เลยจ้ะไปต่อต่อไปนะพี่จ๋ากับสีนะคะสดใสดูหวานกับดอเด็กสองหนึ่งหนึ่ง
ฟ้า
ฟ้ากันเลยจ้ะ
រំលួប្រពន្ធនៃបងវងមុនហាសិបភាគរយអូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបង
แล้วก็นะคะเราจากสีนี้ของเราค่ะคุณพี่จ๋าดอเด็กสองหนึ่งหนึ่งฟ้าค่ะคุณพี่เป็นสีนะคะลูกค้าจ๋าสดใสนะคะคุณพี่ราคาพิเศษเลย
រំលួប្រពន្ធនៃបងវងមុនហាសិបភាគរយអូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិននៅកំពុងសេរី
ไปต่อสีต่อไปพี่จ๋ากับตัวเด็กนะคะแม่สองหนึ่งหนึ่งกับสีนูดค่ะคุณพี่เป็นงานเดรสใส่ฟอนนะพี่จ๋าพังหุ่นแบบนี้เลยอกสี่สิบไม่เกินห้าสิบสี่นะคะคุณลูกค้า F ได้เลยจะมีนูดนะคะกลมดำชมพูและก็มีสีขาวมีสีฟ้านะคะที่คุณพลอยใส่ชอบสีไหน F สีนั้นได้เลยจ้ะคุณแม่